อ่าโครงการนี้ชื่อโครงการอะไรครับ
ทริปทุเรียนนนท์ก้านยาวสมทบทุนช่วยประเทศเนปาลค่ะ
จัดขึ้นด้วยอะไรครับ
จัดขึ้นเพื่อที่เรารวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดนะคะ ช่วย กันร่วมพบ ผู้ประสบผู้ประสบภัยเนปาลนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเป็นข่าวดัง
อ๋อเราตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คือ คือหนูไม่ไม่สามารถตั้งเป้าได้อะค่ะ ว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะยอดเงินเท่าไหร่
แล้ว แล้วคาดว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานกี่คนครับ
น่าจะประมาณมากกว่าห้าพันคันนะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ มากมากกว่าห้าพันคัน
อ๋อแล้วจากนี้ไปอ่ามีโครงการไปที่ไหนต่อนะจากที่ไหนต่อมา
คือว่าตอนนี้คือมีกิจกรรมคือตอนนี้คือเฉพาะร่วมร่วมบริจาคประเทศประเทศเนปาลอย่างเดียวค่ะ หลังจากนี้ยัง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 ไม่คิดเพราะว่า เพราะว่ายังยังไม่รู้ว่าจะมีรับบริจาคที่ไหน แต่ว่ามีคือคือพระบาทน้ำพุติดต่อมาว่าเขาต้องการข้าวสาร ข้าวสารอาหารแห้งน้ำน้ำดื่มเขาไม่มีอะค่ะ ที่จังหวัดลพบุรีตอนนี้กำลังคิดอยู่แต่ว่า ขอรวบรวมประเทศเนปาลก่อน
อ๋อ